บทที่ 8 อย่ามัวแต่แก้ปัญหาแต่อยู่เหนือปัญหา คนทั่วไปคิดว่าทางเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ ก็คือการแก้ปัญหา แต่การให้ความสนใจกับปัญหาเพียงอย่างเดียวกลับแก้ไขปัญหาไม่ได้ดีเหมือนที่คิด ผมอยากบอกให้คุณรู้ว่า คุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหาได้และได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับปัญหาเลยก็ได้ วิธีของผมนั้นเป็นธรรมชาติมาก และใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย ดีกว่าการพับแขนเสื้อขึ้นมาแล้วจัดการกับปัญหามากกว่า ครั้งหนึ่งผมต้องไปหาหมอ เพื่อเอาเศษแก้วนับสิบชิ้นออกจากเข่าผม ใครๆ ก็รู้ว่าวิธีรักษาที่แย่ที่สุดคือการแกะสะเก็ดแผลและวิธีรักษาที่ดีที่สุดคือรักษาแผลให้สะอาดแล้วปล่อยให้แผลหายเอง ในทำนองเดียวกันนั้น เมื่อเกิดปัญหา ขออย่าได้กระโจนเข้าไปใส่ปัญหาโดยตรง แต่จงควบคุมสติอารมณ์เอาไว้ให้ดี เพราะเมื่อเราตกใจ โกรธ หรือหมดความอดทนแล้ว แทนที่จะชักนำสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในตัวเองออกมา เรากลับนำความคิดในแง่ลบที่ทำลายความคิดสร้างสรรค์ของเราแทน ทุกคนรู้ว่าปัญหาย่อมมีทางแก้ไข หลายครั้งที่คนภายนอกจะมองเห็นทางแก้ได้ดีกว่า ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญที่บริษัทชั้นนำมักจ้างที่ปรึกษาจากภายนอก ปกติแล้วเหตุผลที่สำคัญที่สุดให้เรามองเห็นไม่เห็นทางแก้ไขปัญหาก็คือ เราติดกับความเคยชินในอดีตนั่นเอง หนึ่งในวิธีจัดการปัญหาที่ดีที่สุด การทำใจให้ว่างแทนที่จะวุ่นวายและสับสนกับข้อมูลต่างๆ ที่เข้ามาอย่างมากมาย ขอให้หาที่สงบๆทบทวนสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นและฟังเสียงจากภายใน ปล่อยให้ปัญญาซึ่งอยู่ในตัวเราผุดขึ้นมาเอง บ่อยครั้งที่มันผุดขึ้นมาเฉยๆโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ช่วยพบคำตอบได้จนแปลกใจว่าทำไมปัญหาจึงแก้ไขได้ง่ายขนาดนี้ โปรดจำไว้ให้ดีว่ายิ่งกังวลกับปัญหาน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นมากเท่านั้น